หงไหเอ๋อ ผู้ถือกำเนิดพร้อมกับไฟสามฤดู เป็นไฟเทียนชนิดเดียวที่เผาไหม้ได้ทั้งร่างกาย วิญญาณ และอาคมพร้อมกันในทีเดียว หงอคงที่ผ่านเตาหลอมแปดเหลี่ยม นานถึง 49 วันเต็มยังต้านไฟนี้ไม่อยู่ แค่โดนเปลวไฟนี้เฉียดก็ต้องถอยหนี การผ่านเตาหลอมแปดเหลี่ยมทำให้หงอคงต้านไฟทุกชนิดบนโลกและสวรรค์ได้ เป็นการต้านไฟทางกายภาพ แต่ไฟสามฤดูของหงไหเอ๋อเผาไหม้ระดับจิตวิญญาณ แผดเผาทะลุกายอย่าง แม้จะแข็งแกร่งทางกายมากแค่ไหนก็ทะลุหมด นี่คือสาเหตุที่หงอคงต้านไฟของหงไหเอ๋อไม่อยู่ แม้แต่เทพที่อยู่ระดับสูงก็ไม่อาจต้านทาน ฝ่ามือของหงไหเอ๋อสามารถสะท้อนเวททุกชนิดกลับไปยังผู้ร่าย แม้แต่เวทจากเทพชั้นสูงก็ไม่รอด เพราะพลังในมือของเขาไม่ใช่แค่พลังธรรมดา แต่เป็นไฟที่ผสมผสานกับบาปของศัตรู เขาหายใจเข้าเพื่อดูดพลังด้านลบที่อยู่รอบตัว และหายใจออกเพื่อปล่อยไฟที่แรงกว่าเดิม10 เท่าตัว แค่ลมหายใจเดียวสามารถเผาผ่านโล่ป้องกันจากเทพได้ เวทผนึกหรือคาถาที่ใช้กักขังระดับทั่วไป ไม่มีผลอะไรกับเขาทั้งสิ้น เมื่อหงไหเอ๋อตั้งภาวนาภายในจิต พันธนาการทุกชนิดจะสลายออกไปทันที และเมื่อเขาลุกขึ้นต่อสู้ เขาสามารถสร้างพายุไฟ แผดเผาผืนดินรอบตัว จนกลายเป็นทะเลเพลิง เพียงศัตรูอยู่ใกล้รัศมี ผู้นั้นก็จะถูกไฟกัดกินแบบไม่สามารถฟื้นฟูได้อีก ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าใกล้เขาโดยไม่สั่นสะท้าน และยังไม่มีใครเอาชนะเขาได้อย่างแท้จริง นอกจากการหยุดเขาไว้ด้วยความเมตตา นั่นคือความเมตตาของเจ้าแม่กวนอิม